ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับผม สองพันยี่สิบ นะครับผม อันนี้ทำชุดโปรทางร้านไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับผม ก็มีท่อหนึ่งเส้นนะครับผม แล้วก็แถมฟรีอุด อี จี อาร์ ท้ายรางนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ ตัวนี้จูนแบบหลบด้านนะครับหลบด้านหลบจ้านะครับผม เรามาดูกันนะครับผมไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดเกียร์ว่างไม่ตัดครับ เป็นสเต็ปหลบจ้านะครับ สเต็ปหลบจ้านะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาได้เลยนะครับ สอบถามได้นะครับผม อ้าวตอนนี้เกียร์ไม่ว่างนะครับ ถ้าเข้าเกียร์ปุ๊บเบิ้ลตัดทันทีนะครับผม สเต็ปหลบจ้านะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เราไปดู การใช้งานจริงนะครับผม ดูนะครับ ไปกับช่างเซนนะครับผม
ขับจริงนะครับ ถนนจริงครับ
นี่นะครับผม
ไม่มีถนนพลาสติกนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับผม โอ้ยเบาเว้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ล่วงมาแล้วพระเพอกระจายหมดแล้วครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยเบาไว้รถได้เว้ยนี่นะครับผมนี่นะครับ ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับ
รถบ้านใช้งานครับซิ่งหลังถนนได้ครับ
ครับผมสเต็ปใช้งานบ้านๆเลยนะครับบ้านๆรถเดิมนะครับ มี remap อย่างเดียวนะครับผม ก็จะได้อารมณ์ถึงประมาณนี้ครับ ก็จะได้อารมณ์ถึงประมาณนี้เลยนะครับ คุณลูกค้า ก่อนตัดสินใจจะเข้ามาทำทางร้านก็ดูรีวิวหน้าเพจได้เลยนะครับผม ว่าทางร้านทำจริง ใช้งานได้จริง ดูกันยาวๆเลยนะครับอันนี้จูนสองสเต็ปนะครับผม สเต็ปลบจ้านะครับ เข้าด้านครับ เกียร์ว่างเบิ้ลไม่ตัดนะครับคันนี้ สเต็ปลบจ้านะพี่น้องดูนะครับ
ควันสวยๆครับผม
สี่เกียร์ลงร้อยแปดครับ ดันยาวๆไปเลยนะครับพี่น้อง
ทางโค้งก็ไม่เบรกนะครับ
โค้งก็ไม่ต้องชะลอกันเลยครับ ไปวัดกันที่บนสะพานนะครับพี่น้อง เย็บขี้ โอ้ย เส้นร้อยเก้าเลยเหี้ยเบาๆเลย
แต่เขาไม่รู้ว่าวิ่งจริง
วิ่งจริงนะวิ่งจริง แล้วสะพานข้ามแม่น้ำอายุร้อยเก้าอะครับผม ถึงฟัมก็ไม่เป็นไรครับเย็น
มีประกันก็ว่า
ถึงฟัมก็ไม่เป็นไรครับลูกลูกค้าเพราะว่าเราลงน้ำกันเย็นเจี๊ยบ ไปเลย Let's go นะครับ Let's go
ยาวๆครับ
โอ้ยเบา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  ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า
ขี่นิ่มครับ ไม่คูขะไม่กระตกไม่เด้าไม่เด้ง คันเร่งไม่ไหวเกินขึ้นเรื่อยๆครับ
หลังถนนยาวๆเลยครับคุณลูกค้า
นิ่มสบายสไตล์จิ๋ว
รถบ้านนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะคันนี้รถบ้านใช้งานจริงๆ เหมือนจะมีเพื่อนเล่นหรอ
ไม่ชะลอชะลอ
เดี๋ยวรอมันแป๊บ เหมือนจะมีเพื่อนเล่นนะ
อาจจะมีเพื่อนกวดมานะครับผม มีไล่ทางนะครับ ลูกค้าท่านใด จะเข้ามา remap ก็ดูรีวิวหน้าร้านได้เลยนะครับผมหน้าเพจใหญ่ได้เลยนะครับผม
นี่เลยว่ะ มันสองพันห้า
ไปแล้วครับ มีพวกเล่นนะครับ สองพันห้า
สองพันห้าก็พันเก้า
กดดำๆใส่แล้วก็รออะไรแล้วครับผมพี่น้องไปดิ
ไป รอ
ไปไปไป เอา
นี่ไม่ห้างนะครับสองพันห้า
จะหนีไปไหนจ๊ะ
นี่ไม่ห่างอ่ะสองพันห้า
นี่นะครับ หนึ่งจุดเก้าก็สองพันห้านะครับ ก็จุบตูดอยู่อะครับ
กระโดดอยู่อ่ะ
เอานะครับ ดูดอยู่ไม่อยู่ก็เห็นป้ายทะเบียนชัดแจ๋วครับพี่น้อง
โอ้ย รถเดิม Remap กับรถทำครับผม
มาเว้ยมา เหี้ยวิ่งจมไปแล้วมั้ง มิดไหมนะครับมิดไหมอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ รถก็เยอะครับ
อ่า นี่ไม่ห่างนะครับ สองพันห้า สองพันห้าทิ้ง หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้ครับผม พอพี่เลิกเล่นถึงร้านแล้ว เล่นไม่เลิกเลย เล่นอย่างหน้าร้านเลย
ไอ้สัส
ครับผมก็ติดตาม ติดตาม หน้าเพจ Facebook ของจิวท่อซิ่งด้วยนะครับฝาก กดติดตามฝากกดไลค์หน้าเพจด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อหน้าเพจนะครับอารมณ์มันๆเลยนะครับผม สนใจติดต่อก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับผม หน้าร้านอยู่ไปพาร์ทเลี่ยงเมืองราชบุรีครับผม
ขาสั้นมาพี่